พ่อ เดี๋ยวก่อนนะ โซฟานี้หนูเพิ่งซื้อมาใหม่ พ่อไปนั่งตรงนู้นไป
พ่ออยากตรวจสุขภาพ แต่
แต่ว่าเงินไม่มีหรือว่าเงินไม่พอคะพ่อ
พอดีว่าแม่พี่อะอยากได้กระเป๋าใบหนึ่ง น้องอันช่วยซื้อให้แม่พี่หน่อยได้ไหม
ได้สิคะ ทำไมจะให้ไม่ได้ โอนแล้วนะคะพี่ พี่เป็นไรเนี่ย
ถูกแล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
100 บาทครับ ขอบคุณมากครับ
ใครมาเนี่ย เอ้า พ่อ มาได้ไงเนี่ย
อ๋อ พ่อผ่านมาแถวนี้ พ่อเลยแวะมาหาลูก พ่อซื้อผลไม้มาฝากลูกด้วยนะ
อ๋อ ค่ะ
พ่อขอเข้าไปในบ้านหน่อยได้ไหมลูก
ได้ค่ะ มาทำไมวะ อ่ะพ่อ เดี๋ยวก่อนนะ โซฟานี้หนูเพิ่งซื้อมาใหม่ พ่อไปนั่งตรงนู้นไป เนื้อตัวก็มีแต่ฝุ่น เดี๋ยวโซฟาหนูก็เปื้อนหมด
จ้าจ้าได้ลูก
แล้วนี่ที่พ่อมาหาหนู มีธุระอะไรหรือเปล่า มีอะไรก็พูดมาตรงๆเลยดีกว่า
ช่วงนี้สุขภาพพ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรง พ่ออยากตรวจสุขภาพ แต่
แต่ว่าเงินไม่มีหรือว่าเงินไม่พอค่ะพ่อ แล้วเนี่ย ตรวจสุขภาพต้องใช้เงินเท่าไหร่
พ่ออยากได้สักหมื่นนะลูก
10,000 10,000เลยเหรอพ่อ แล้วหนูจะไปหาที่ไหนมาให้พ่อ ช่วงนี้งานหนูก็ไม่มีทำ หนูจะเอาที่ไหนให้พ่อ เอางี้ หนูมีแค่นี้แหละ พ่อไปใช้เถอะ
ขอบใจนะลูก อย่างงั้นพ่อขอตัวกลับก่อนนะ ลูกดูแลสุขภาพตัวเองด้วย
เอ้าพี่กลับมาแล้วเหรอคะ เป็นไงบ้างทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลยครับ เออ อัน พี่มีเรื่องอยากให้อันช่วยพี่หน่อยนะ
อืมเรื่องอะไรล่ะคะ
คือพอดีว่าแม่พี่อ่ะอยากได้กระเป๋าใบหนึ่ง น้องอันช่วยซื้อให้แม่พี่หน่อยได้ไหม
ได้สิคะ ทำไมจะให้ไม่ได้ ต่อให้แม่พี่อยากได้กระเป๋าใบละเป็นแสนหนูก็ซื้อให้แม่พี่ได้ เราแต่งงานกันแล้วก็เหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกัน แม่พี่ก็เหมือนแม่หนู แล้วแม่พี่อยากได้กระเป๋าใบละเท่าไหร่หรอ
เออ ราคาก็ประมาณ20,000กว่าบาทนะ
อืมได้ค่ะงั้นหนูโอนให้พี่เลยนะ50,000 บาทส่วนที่เหลือถ้าแม่พี่อยากได้อะไรก็ให้แม่พี่ซื้อได้เลยถ้าไม่พอเดี๋ยวหนูโอนเพิ่มอีก โอนแล้วนะคะพี่ พี่เป็นไรเนี่ย
อัน
เอ้า พ่อ ยังไม่กลับอีกเหรอ แล้วเมื่อกี้พี่เป็นอะไร พี่ตบฉันทำไม
ที่พี่ตบอัน ก็เพราะว่าจะเตือนสติอันไง เอาพ่อ สวัสดีครับ พ่อมาหาอันเหรอครับ
ใช่แล้วลูก
พ่อมีอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมดูเครียด
อ่า คือพ่อ
ไหนว่าจะดูแลพ่อเป็นอย่างดีไง พ่อครับ พ่อรอผมตรงนี้ก่อนนะครับ
หลง ไม่เป็นไรหรอกนะ พ่อไม่เป็นไร
พ่อไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวผมจัดการเอง พ่อรออยู่ตรงนี้ก็พอ
พี่หลง
ทำไมอันเป็นคนแบบนี้ นี่พ่อแท้ๆของอันเลยนะ ไหนอันบอกว่าจะดูแลพ่อเป็นอย่างดีไง จำได้ไหม อันเคยบอกพี่ไม่ใช่เหรอ ว่าตอนที่แม่อันเสีย พ่ออันต้องทำงานอย่างลำบากเพื่อเลี้ยงดูอัน ยอมอดมื้อกินมื้อ ส่งเสียอันจนเรียนจนจบ แต่พออันได้ดี กลับปล่อยให้พ่อต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากเนี่ยนะ ถ้าไม่มีพ่อ อันจะมีชีวิตที่ดีอย่างทุกวันนี้ไหม พี่ไม่เข้าใจอันจริงๆขนาดพ่อแท้ๆของอันอันยังไม่รัก แล้วคนนอกอย่างพี่ อันจะรักพี่จริงๆหรอ
พี่ ฉันขอโทษ
อันไม่ต้องขอโทษพี่หรอก คนที่อันควรขอโทษ ก็คือพ่อ
พ่อคะ หนูขอโทษค่ะ หนูผิดไปแล้วค่ะพ่อ ต่อไปนี้ หนูจะดูแลพ่อให้ดีกว่านี้นะคะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก พ่อไม่เคยถือโทษโกรธเคืองลูกนะ ลูกผิด ลูกยอมรับผิด พ่อให้อภัย ลูกยังไงก็เป็นลูกของพ่อ พ่อรักลูกนะ